ครับวันนี้นะฮะ Toyota Revo นะครับ ที่น้ำหายนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของหัวเผาด้วยนะครับ วันนี้นะฮะอะไรมาครับเป็นอะไรแท้ Toyota นะครับ กรอง อี จี อาร์ รั่วนะฮะนี่ของเก่านะฮะนี่อันติดรถนะครับ กรอง อี จี อาร์ รั่วนะครับ น้ำไปไหนนะครับ น้ำก็จะวนเข้ารถยนต์นะครับ อี จี อาร์ มีหน้าที่อะไรนะครับ อี จี อาร์ มีหน้าที่เอาไอเสียกลับมาเผาไหม้ใหม่ในท่อ ไอ ดี นะครับ แต่ Toyota Revo นะครับ ที่ อี จี อาร์ นะครับ มันก็จะมี ออยนะครับ ออย อี จี อาร์ นะครับ ก็คือเอาน้ำมาไหลเวียนระบายความร้อนของ อี จี อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของเฉพาะของ Toyota นะครับ เมื่อกรองเมื่อออยรั่วนะครับ น้ำนะครับ จากหม้อน้ำหม้อพักมันก็จะเข้าไปในระบบ อี จี อาร์ ผ่านท่อ อี จี อาร์ นะครับ ผ่านตอนไหนผ่านช่วงที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ ช่วงที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ น้ำก็จะไหลเข้าไปท่อ อี จี อาร์ ไปออกตรงท่อไอเสีย แล้วก็น้ำเข้าเครื่องนะครับทำให้หม้อน้ำหายนะฮะและในระหว่างที่เอ่อเครื่องยนต์ติดล่ะนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับ มันก็จะเข้าเล็ดลอดไปทางท่อ ไอ ดี นะครับ มันก็จะเข้าเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ ถามว่าถ้าเข้าเครื่องยนต์แล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นนะครับ ก็คือหนึ่งน้ำมันหายนะครับ น้ำหายแน่นอนนะฮะหม้อน้ำหม้อพักหายผิดปกตินะฮะถ้ารั่วมากก็จะเห็นได้มากนะครับ ถ้ารั่วน้อยมันก็จะหายทีละน้อยนะครับ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ มันก็จะเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่ฮะน้ำมันจะเข้าไปในน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ฮะน้ำเข้าในน้ำมันเครื่องนะครับ ทีนี้นะฮะถามว่ามันเข้ายังไง มันก็เข้าทางท่อ อี จี อาร์ นะครับ ออย อี จี อาร์ รั่วนะฮะนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่หาพบได้ยากนะฮะหาพบได้ยากนะครับ แต่ก็มีนะฮะแต่ก็มีเกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหายนะครับ เราต้องพึงระวังระวังไว้ด้วยนะครับ ว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ มันมีอะไรบ้าง